มาดูอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมจำชื่อนี้ได้ไหมคะกระทะโคเรียคิง คือย้อนกลับไปสักประมาณหกปีที่แล้วอย่างเงี้ยดังมากนะคะทีมงานลองขึ้นภาพกระทะโคเรียคิงก็ได้ท่านผู้ชมจะได้นึกออกนี่ตอนนั้นเขาโฆษณาว่าโอ้โหมันลื่นมากทำอาหารคือลื่นมากแล้วก็มีแปดชั้นนี่นี่นี่หลายคนจะมีภาพจำเป็น
อ่า ภาพจำคือภาพนี้โฆษณาหนักมาก
แปดชั้นและในจำนวนแปดชั้นมีหินอ่อนนาโน
อ่าใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นที่หลายคนจำได้ก็คือมันเป็นคดีค่ะเพราะมีผู้บริโภคที่ซื้อไปแล้วบอกว่าไม่เห็นจะเหมือนที่โฆษณาเลย
อืม
ก็ไปรวมตัวกันผ่านทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่เป็นผู้นำนะคะแล้วก็ไปยื่นฟ้องต่อศาล วันนี้ศาลแพ่งมีคำพิพากษาออกมาแล้วท่านผู้ชมยกฟ้องค่ะ
ฮะ
บอกว่ากระทะโคเรียคิงมีแปดชั้นจริงๆ
เฮ้ย
ใช่ อ่ะตูนย่อโดยสรุปละกันแต่ต้องบอกว่าศาลแพ่งเนี่ยชี้แจงทีละประเด็นทีละประเด็นโดยละเอียดเลยนะ ประเด็นแรกนะคะประเด็นเคลือบผิวกระทะ
อืม
ศาลแพ่งพิจารณาแล้วเห็นว่า หลักฐานของจำเลยก็คือฝั่งกระทะโคเรียคิงเนี่ยเขามีน้ำหนักให้รับฟังมากกว่าว่าเมื่อตรวจสอบด้วยเทคนิคใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดหรือ เอส อี เอ็ม ยิงอิเล็กตรอนลงไปเพื่อหาค่าองค์ประกอบพบว่ามีค่าธาตุองค์ประกอบมากกว่าแปดชนิด โดยหลักการแปดชนิดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นชั้นที่มันเหลื่อมกันไปมาดังนั้นสันนิษฐานได้ว่ามีจำนวนแปดชั้น ทีนี้ข้อโต้แย้งของทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคกับคนที่เขามองว่าเขาเสียหายเนี่ยเขาบอกว่าแต่โฆษณาของทางโคเรียคิงเนี่ยไปโฆษณาในทำนองที่อาจจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในคุณลักษณะของกระทะว่า แบ่งเป็นชั้นๆเลยคือต้องเห็นเลยว่าเป็นชั้นๆชั้นๆแยกกันไปแปดชั้นเห็นได้ด้วยตาเปล่าศาลมองว่าถึงแม้จะมีการโฆษณาแบบนี้และอาจจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจแบบนั้นก็มิได้เป็นการบ่งชี้ว่าสินค้าไม่มีคุณสมบัติหรือส่วนประกอบตามที่โฆษณาอ่าเห็นไหม นี่หนึ่งประเด็นเรื่องกระทะนะคะมีแปดชั้นจริงต่อให้มันไม่ได้แยกเป็นชั้นๆตามที่โฆษณาแต่มันก็ก็ได้ศาลมองว่าอย่างนี้ประเด็นที่สองค่ะเรื่องราคาศาลก็มองว่าเขาก็เขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ชัดเจนนะกระทะโคเรียคิงเนี่ยตรวจสอบราคาได้ง่าย
ครับ อืม อ๋อ
จบเลยจบอธิบายแค่นี้
อ๋อ
เรื่องการกล่าวอ้างว่าทนต่อความร้อนได้มากศาลบอกผลการทดสอบพบว่ากระทะของจำเลยทั้งสองรุ่นทดสอบที่อุณหภูมิ สี่ร้อย เซลเซียสไม่พบความผิดปกติของตัวกระทะทั้งสองรุ่น สี่ร้อย องศาเซลเซียสนะส่วนด้ามจับ ที่อุณหภูมิ สองร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสมีรอยแตกเล็กน้อยนี่
อืม
แต่ ศาลบอกปกติคนทั่วไปต้มน้ำแกงก็อุณหภูมิร้อยองศาเซลเซียสไม่เกินนี้
ดังนั้นมันเลยไม่มีสารปนเปื้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะสารปนเปื้อนอีกประเด็นหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ไอ้เรื่องความร้อนอ่ะคือในเมื่อพี่ไก่ต้มซุปต้มทำอาหารพี่ไก่ใช้ไม่เกินร้อยองศาเซลเซียสแต่ด้ามมันมาแตกตอนสองร้อยแปดสิบอ่ะ
อ่า อ๋อเรื่องความคงทนของมันกับอุณหภูมิเนี่ยนะ
อ่ะ เออถือว่าเสียหายไหมถ้ามองอย่างนี้ตีความจากศาลบอกก็อาจจะถือว่าไม่เสียหายเพราะเขาใช้คำว่าไม่พบความผิดปกตินี่ประเด็นที่สองประเด็นที่สามคือสารปนเปื้อนอันนี้ร้องไปอีกประเด็นหนึ่งว่ามีสารปนเปื้อนนะใช้ไปมีสารโลหะหนักกระทบต่อคุณภาพชีวิตศาลบอกว่าไม่พบ
อ๋อ อ่า เออ เฮ้ยไม่มีสารปนเปื้อนด้วย
ไม่พบสารปนเปื้อนไม่ทำให้ผู้ใช้เจ็บป่วยจากโลหะหนัก โดยสรุปค่ะศาลบอกว่าพยานหลักฐานของจำเลยที่นำสืบมาจึงมีน้ำหนักให้รับฟังมากกว่าพยานหลักฐานของโจทก์ ข้อเท็จจริงจึงยังไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยก็คือทางกระทะโคเรียคิงเนี่ยละเมิดสิทธิ์ของผู้บริโภคหรือกระทำผิดสัญญาที่ส่งมอบสินค้าไม่ตรงตามโฆษณายกฟ้อง โอ้ย
พีค พีคช็อต feel
คือเอาตรงๆเลยณตอนนั้นนะคะโดยโดยทิศทางข่าวที่ออกมาย้อนกลับไปสักปีห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งมันเป็นไปในทิศทางที่ว่าคือกระทะโคเรียคิงโดนโจมตีเยอะมาก
ใช่ ถูกต้อง
แปดชั้นไม่จริง
อืม
วันนี้ศาลบอกมีแปดชั้นจริงๆอาจจะไม่ได้แยกเป็นชั้นๆเหมือนที่โฆษณาแต่มีจริงๆมี
สารปนเปื้อนก็ไม่ไหลออกมาด้วย
แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอะไรไม่เสียหายอะค่ะ
ความคงทน
อ่าการ
เวลาใช้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ไม่แตกเพราะว่าเราใช้กันแค่ร้อยองศา
การทน ราคาก็เขียนเอาไว้ในเว็บไซต์หาได้ง่ายชัดเจนยกฟ้อง
ผมไม่ผิดสักข้อเลยนะ
ทีนี้ถามว่าในมุมของผู้บริโภคอะยังไงคือคดีนี้อย่างที่ตุลบอกนะคะมีกลุ่มผู้เสียหายรวมตัวกันกว่าเจ็ดสิบคนค่ะแล้วเขาฟ้องคดีแบบกลุ่มโดยมีมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเป็นคนช่วยทางคดี
ครับ อืม
ทนายความที่ไปฟังวันนี้คุณณัฐวดีเต็งพานิชกุลบอกว่าอุทธรณ์อยู่ดีค่ะ
วันนี้คือศาลอ่านคำพิพากษานะคะเรื่องของคดีแบบกลุ่มคดีกระทะโคเรคิงเนาะแล้วก็คือคำพิพากษาของวันนี้ก็คือว่าศาลพิพากษายกฟ้องค่ะโดยศาลให้เหตุผลว่าในส่วนของการโฆษณาที่จำเลยโฆษณาว่ามีแปดชั้นนะคะ พอมันมีการพิสูจน์ออกมาแล้วอ่ะตัวการการเคลือบอ่ะมันมีการเขาเรียกว่ามีการพ่นการพ่นเคลือบ มากกว่าแปดชั้นจริงศาลก็มองว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีความแตกต่างไปจากที่การโฆษณาของจำเลยว่าการการทนความร้อนหรืออะไรต่างๆนะคะศาลก็เลยเห็นว่ามันไม่มันไม่เกิดการละเมิดสิทธิกับผู้บริโภคนะคะก็เลยให้ พิพากษายกฟ้อง ในส่วนของการดำเนินการต่อค่ะก็เดี๋ยวอาจต้องคุยประชุมกับทางตัวกลุ่มผู้เสียหายต่อไปแต่ก็มีแนวโน้มว่าอาจต้องในส่วนของการฟ้องคดีก็ต้องยื่นอุทธรณ์ต่อไปให้เขาชดเชยเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะจากการที่จำหน่ายสินค้าไม่เป็นไปตามที่โฆษณาเอาไว้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณนฤมลเมฆบริสุทธิ์รองผู้อำนวยการฝ่ายพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคยังให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะว่ามูลนิธิรู้สึกผิดหวังแต่ก็จะอุทธรณ์อย่างน้อยๆนะคะในประเด็นที่จะอุทธรณ์ก็คือเรื่องคุณสมบัติเนี่ยค่ะคุณสมบัติเห็นบอกอะไรเคลือบชั้นนาโนอะไรเนี่ยอันนี้จะอุทธรณ์ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องโฆษณาเกินจริงเบื้องต้นให้ความเห็นเท่านี้ก่อนเพราะว่าอยู่ระหว่างคัดคำพิพากษาอย่างละเอียดฉะนั้นก็คือยืนยันแหละว่าอุทธรณ์ที่